เอามาเอามา
โอ้ย
เอาเอามันออกแถวกันเนี่ยน่ะ
โอ้สองตัวต้น
เอาเอามา
ไปไปไปโอ้โหกันกันกันโอ้โหโอ้โห
โอ้ยว่าแล้วตัว
มาตั้งแต่ได้อีก
นี่นี่พี่น้องสดสดตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มันออก โอ้ยออกแถวรัดเลยนี่นี่
นี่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 สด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 พ่อพ่อโชว์โชว์โชว์
จับแถวโซ่จับแถวโซ่
มัน มันสิกัดมันกัด
นี่
เป็นตัวนี้วะเป็นตัวนี้วะ
เดี๋ยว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 
บ่นะ
คนละตัวคนละตัวกันออกเปลวได้เปลวได้
ปอนคนกับคนเนี่ยแต่ว่า
บ่เป็นตัวมันงูเดียวกันบ่
บ่บ่
เดี๋ยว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 ก่อน
กันเลยตัว เดี๋ยวนี้ตัวคนละตัว
ตัวกันตัวนี้โอ้ยมันสิบ่ได้กินน้อยขี่มือสิบ่คนกับคนเนี่ย
ใส่ถุงมือแต่นะตะคุบ
โอ้ยตรงมือกับบ่อยู่ด้วยนี่เนี่ยมันลายอยู่ด้วยนี่แต่ว่าใส่ไป
เนี่ยคุบอ่ะ
นี่ลีดิพ่อ
ขี่ ขี่ไม่อยู่แล้ว
โอ้ยนี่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 พี่น้อง
ตัวเขาต้องเฮ็ดเฮ็ดเห็นไฟให้เพิ่นก่อนเด้
ครับแต่งทาง
เพราะว่าเวลาเขาเอาไฟเอาหยังเขานี่มันจังสิเป็นควนมันหยังอุดเอาดีวันต่อ
ลักษณะว่าแต่งโพง
แม่น
ครับผมเนี่ยพี่น้องเบิ่งพ่อปอม
ไปเบิ่งเด้อผมว่าบ่เกินสามสี่ชุดออก
แน่นอน
แน่นอน
บ่มีพลาด
ว้าตัวโอ้ยบ่อนบ่อนบ่อนดีอยู่ดีอยู่โล่งอยู่แน่นอนเลย
นอนนะพอเนาะ
เนี่ย
ครับผม
พอเขาต้องระวังกันในการเดินไฟเดินหยังแต่เบิ่งแล้วว่าเป็นจะเอายากวะเขาต้องเสียตรงนี้สวัสดีครับผม
ครับ ครับพ่อมื้อนี้เปลี่ยนได้คือใส่ถุงมือปั่นนักฟุตบอลใช่มื้อนี้
บ่ใส่บ่ได้ครับหนูกัดมือผม
เป็นไงพ่อเบิ่งกันนะมือเป็นได้มากเลยเนี่ย
ขนาดใส่ปานนี้ยังพูด
เออพี่น้อง
ยังแดงๆอยู่
เจ็บมาหลายขา
ครับ
เออ
<laughs>
มื้อนี้เปลี่ยนได้ก็มื้อนี้มาหยังก็พ่อเฮา
มื้อนี้มาหากินกินทั้งบ้านพ่อสารเฮาครับผม
อืมครับผม
มื้อนี้มาหาเพิ่นว่าพ่อสารเราก็เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
พ่อสารก็หาจุดมาแล้ว นะไปถามพ่อสารมากัน
ไป
พ่อสารครับผมสวัสดีครับผมเป็นไง
มาหาเลาะไม่ได้พึ่งบ้านเฝ้ามานะ
ครับ
ไม่ว่าจะไปต่อต่อหาหาคนเอาสะดอก
คนเอาดีกว่าเนาะพอเนาะ
นี่ครับ
เป็นยังไงคือบางสัก
เพราะว่ามันแดดร้อนเอาไปอยู่ครับ
แม่นแม่นอีหลีเนาะพอเนาะ
ถามมีน้ำมีหนองมาพ่อเขาเนี่ยเอาน้ำสาดไปเอารอบๆให้ก่อนให้เนี่ย
มันบ่ทันอีหลี
เนี่ยครับ
บัดนี้พอคือ
เพิ่นว่าสิเด้
ฮะ
เพิ่นว่าถ้าคุณลุกให้มึงแลนเด้อพะนะ
คือบางสัตว์
ลมกับไฟบอกกัน
โอ้ <laughs> มันมานำกัน
ไฟลุกขึ้นนี่ลมมาเลยนะครับว่าแต่อยู่ไสครับรอบมึงโลด
ไม่ แม่นอีหลีพอเฮา
ครับ
ไปพอเฮาไปหาเบิ่งจุดใดที่
แต่ว่าทางแต่ว่าทางมันคักเลยนี่
เฮาหาเบิ่งแล้วพอเนาะ
เนี่ยนี่อันนี้ก็คนมันเนี่ยคือขวยใหญ่แต่จะคนไหวบ่ขวยใหญ่บักใหญ่เลยพุ่นเนี่ย
เฮ้ยพอ
พุ่น
หวยไหมหวยเก่านี่ล่ะพอ
ขวยใหญ่ขวยอยู่ๆเลยเหรอครับเนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ยกล้วยมันเนี่ยหูมัน เที่ยวเสมอนี่ครับ
อืม
สูได้บ่
เอาเลย
ครับ ไปไปเบิ่งกันกัน
ไป ไปเบิ่งอีกทางพุ่นก่อนนะพอเนาะ
เบิ่งกล้วยไหม
เออเพราะว่าหลายจุดอยู่อันหาควายได้ที่กินยังไงนะพอเนาะ
หลายอยู่นี่มีแต่หนูอยู่นี่แหละ
เออ หาหาควายได้ที่กินยังไงครับไป พี่น้อง นี่ก็ตามล่าหนู พอได้อยู่ได้กินคือว่าล่ะพี่น้องต้องหากินซุมื้อเนาะครับเนาะ อันพอหาได้ถ้ามีเวลามาหาอยู่หากินก็พากันมาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย อะไรพ่อ
มันคือควายหลายเดี๋ยว
คือไรหูเขาแท้ หูคือไรแท้
จังหวะนั้นแล้ว
อืมพี่น้อง อืม สิก้นอะไรบ่พ่อมาเนี่ย
วางสั้นละ
นี่เตียวมัน
เที่ยว เที่ยวคู่นี้
จะซอยกันหมดไปไปขวยไงบ่นี่ ซอยบ่ได้เนาะ
ว่ามาสิ
สอดกันดีพ่อ
ไปก่อนละดีนะ คนคนท่านั้นเดี๋ยวคนสิคนท่าที่รัด
ไปเลย
แถวน่ะ
เป็นไงพ่อคือได้ว่าคนกระลัดกันนี่เป็นยังไง
มันหลายหูไหม
โอ้เนาะ พี่น้องพ่อปอมกับคนตั้งพี่นี่พ่อปานี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
คือบอกรถแมคโครมารถพ่อเป็นยังไง
ฮะมันอุ้ยมันบ่แซ่บ
ที่
มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บ
ต้องใส่เสียม
แม่น
ความเพียรพยายาม
มันบ่ถึงอกถึงใจ
มันบ่ถึงอกถึงใจ เฮ้ยพี่น้อง จอหาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ถูหาอยู่หากิน
ว่าเป็นหูใดเป็นหูใดเนาะบัดนี้
ประสาน
ครับ
ทางนี้กับพ่อทางนี้
ทางนี้กับพ่อทางนี้
ทางพุ่นกับพ่อล่างพุ่น
รัดกันทุกทาง บ่ต้องหันไปทางไหนเลย
ลุยกันอยู่นี่
แมน
หัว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  เบงสั่น เอาพี่น้อง นี่แหละเมื่อ สามพันเจอกัน อยู่บ่ได้
ผู้เดียว
เออแม่นไหวรถ
ไม่เปลี่ยนสลับสลับกันคนเยอะครับ
<laughs> อยู่บ่ได้ เอออยู่บ่ได้ซอยกันก้นไปซอยกันมาเหรอพี่น้อง โอกาสรอดเท่ากับศูนย์มื้อนี้
ว่าหนูอยู่พุ่น อยู่ทางของกลาง
อ่ะติดตามมาพี่น้องเนาะ
ผมว่าจะมันแค่ค่อยๆไกลๆไงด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 ง
รถเป็นไงครับ
ลาดด้วยครับ
คือบ่ภาษาครับผม
ว่ามันจะขึ้นแล้วครับเพราะมันอาจจะว่า
มันอันมันปิดไปเรื่อยครับ
มันผมอยู่
ฮะรอเมืองกันนะเฮาเป็นยังไงมันอันบ่พอ
เรื่อยๆครับ โอ้ไป
โอ้ใส่นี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 ่พี่น้อง
ปิดไปเรื่อยครับมันอันไปเรื่อย
อืมอันอันบางๆไปเนาะ
ต้องเบิ่งดิ
โอ้นี่นี่นี่ลักษณะจังสิ
ออกออกค่อยๆนี่ออกแบบนิ่มๆนี่เพิ่นนี่
เป็นไง แบบสำลีบ่
โอ้ย แบบนิ่มๆแบบบ่จักหยังนี่เพิ่นนี่
โอ้ ยแบบนิ่มๆแบบสำลี
เอาก็ ตาคุบแบบนิ่มๆคือกัน
แม่นบ่ล่ะแล้วก็สิโง่กัดแบบนิ่มๆ
<laughs> หลาย
<laughs>
ฮะ
ไปจังไหนท่าน
ว่าต้องเบิ่งหูให้หมดดิ
ใส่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 
เมนูเมนก้อนสีอีสานเขาเป็นพง
มารถมาถึงมันนี่ดอก
เป็นพงครับ
อยู่บ่เนาะเป็นผงเป็นผงมันไหวรถ
แม่นครับ
มันอัดผงเลยสิ
ลงเบิ่งว่า ทางไหนมันสุด
นี่เป็นก้อนที่อีสานเป็นทางจริง
ว่าถึงแค่นั้นล่ะ
อู้ห้างอีดีพี่น้อง
โอ้ยห้างครับเป็น
นี่ครับ
อู้ห้างอีดีอ่ะ
ห้างดี นี่ครับ
อื
ถ้าไปพร้อมเหรอ
ม ทำปอปอ
โอ้ย
โอ้
นั่น
ยังล่ะ
มันจะออกแล้วมั้งฮะน่ะ
แมนบ่
เยอะ
เป็นดำๆนี่ดิ
ใส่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 รถ
ไม่ต้องเป็นนุ่มเป็นดำ
เหมือน
แม่นบ่
หูมัน
มันจะมันเองแล้วมั้งฮะน่ะ
ห้องแห้งนะครับ
ว้าย
บ้านลูกตกเส้น
อย่าออกกันเนาะ ว้ายต้องอัดไว้ด้วยเลย
ดำนี่นี่ยังดันเป็นดำๆนี่
เดี๋ยวพี่น้องได้ลุ้นน้ำกันนะครับเด้อ
อัดมาอัดบาง
ห้องนี้รถ
ตานบ่
ตัดว่า
ตานตานรถตาน
มันมาเอาดิมาเอาดิ
เล่นไปรถนะ พูดเร็ว
เตรียมเด้อพี่น้องเตรียมแดนช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมแดนช่วยกันเนาะ <laughs> เอาไอ้
อ๋อเสียเปรียวนึงอ่ะ
เอออ๋อสุดร้อนนี่
อุดพออุดอุดอุด
มันละออกจะห้ามเลย
ออกออกตกร้อนนี่
พี่น้อง ตอนนี้ก็ไอ้รถกำลังตานเราอยู่
มารายงานเราเรื่องหันน่ะ
รายงานไป
มารายงานแล้วพะโลกันมาวันนึงหันน่ะ
ของแท้ป่ะครับผม
โอ้ยครับ
แบบนิ่มๆ
นิ่มๆเลย
นี่มันคือห้องแห้งเถอะครับ
<laughs> มีคนตกใจแต่เราผู้ลูกขึ้นมาแต่เราเพื่อน
ดันขึ้นมาเลยเนาะ เฮ้ยอย่างนั้นหนูแม่นั่นนักไร
คือติดให้ยังก็ปล่อยแล้วเราเราจะไม่ได้กดไหล
โอ้ยเพียงหนามันนี่สิคุบทันเลย
ถ้าแต่แปลก็ดอกเดียวไหม
คุบทันหรอก
ไปเตะดากรถตัว
คิดไว้เนาะ ขนาดเพียงคุณกินกันมาจบหูมัน
ปั๊ม เงี้ยบ่ครับ โอ้พ่อว่าผู้ผู้ขึ้นเมืองไห้แม่เนาะ
แม่นจบหูมัน
บ่จบเลยครับ มาจบตัวแต่เก่าไป
เออ ว่าหูมันไปทางไหนมันขันเฮ็ดโผเรามันสิไปหูเดียวแค่นั้นละ
หูนึงเลยพี่
อืม
หูดักมัน
นี่เปียอยู่
บ่ เสียงมือปลอมแต่ทำอยู่ว่ะ
ลึกลึกเลย
นั่นแหละ
เอามันออกแถวกันนี่น่ะ
โอ้ตัวตัวตัว
เอาแม่
ไปไปไปโว้โว้โว้กันกันกันโว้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 
โอ้ยว่าแล้วตัว
นี่นี่พี่น้องสดสดตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ออกแถวรัดนี่นี่
นี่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 สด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 พ่อพ่อโชว์โชว์โชว์
มันมันสิกัด
นี่
ตัวนี้ว่ามันตัวนี้วะ
เดี๋ยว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  คนละตัวคนละตัวกัน
เห็นหัวยังไง
ออกเปลวได้เปลวได้
ปอนกุนกับกุนเนี่ยแต่
บ่เป็นตัวมันรู้เดียวกันบ่
บ่บ่เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ตัวกันตัวนี้
โอ้ย มันสิบ่ได้กินน้อยฉี่มันสิบ่
ใส่ถุงมือนะขาคุบ
โอ้ยตรงมือกับบ่อยู่ด้วยนี่เนี่ยมันลายอยู่ด้วยนี่ จะใส่ไว้ก่อน
ตื่นขึ้นตื่นขึ้นจังซี่
เอ้ยมาแล้วมาแล้วหัว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยันรถยันกันมือเอาถุงมือเอาถุงมือมาจับมาจับนี่
จะเฝ้าเด้อเฝ้าเด้อตัวกระบอกกันนี่มันกัดดูแล้วมันเจ็บขนาดนี้
เร็วเร็วแน่ท้อมันแดดมันร้อนก็ติดเป็นลมเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเราไปคุบเองเนี่ย
เออ
เอา
โอ้ยเอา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 
แม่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 ลุกขึ้นไปตรงนี้
เท่าไหร่บ่
นี่นี่นี่หัว
ใส่ใส่รถใส่
อยู่อยู่อยู่
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใดมีถุงมือไหมนี่
เดี๋ยวกัน
เฮ้ยตัวกระยานนี่กันนี่
จ่อไปเลย
ตรงมือกับบ่อยู่ด้วยนี่
มามาพี่น้องเบิ้งเอาตามมามาเอา
ให้มันออกเลย
บ่ออกวะบ่มันไปหู้อื่นอีกพี่มันบ่ออกมาไกลเลยครับ
นี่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 พี่น้อง
ดึงเอาเลย
เอาจับไปรถจับไปรถ
โอ้ยกึกกึกกึก
โอ้ยจับไม่ได้
เอาไปปลอมจับไปนะโน่ไปเลยไหนที่นี่
ดีครับตัวที่สอง
นี่
มาแล้ว
โอ้ย
เอาดึงเอาทะเลละ
ดึงดึงออกไปดึงออกไปยามันห้ามมันที่ห้ามกิน
อื
โอ้ย
ม
นี่พี่น้องตัวที่สอง
ปล่อยหนูปล่อยหนูเหรียญหลายตัวเลยเฮ้ย
อยู่นี่
นี่จะปล่อยมันออก
อยู่นี่หกตัวคนนี้
อืม
กันเลย
นี่สองคนมาไหวแล้วปุ่นไหม จะขุดไหม
จะปล่อยให้มันออกเรียนเว้ย
ฮะ เอาไปปลอมถือตรงมือครับจับ
โอ้หนูรุ่นรุ่นเดียวกันตัวนี้ไหม
เสียมสับหางตัว
อย่ามาโง่กัดบ่บ่จับบ่
ครับหนูรุ่นเดียวกันนะครับซ้ำนี่มันอยู่น้ำกันอยู่
เป็นไงพอเฮามือนี่ เอาอีกบ่
จำเป็น
ไอ้เบิร์ดบองสิกดเบิร์ดบองสิกดแล้ว
เบอร์ในโคหน่อย
โอ
บ่ครับ
ในโคห้น่อยบัดเนี้ยงครับ
พอไหวแล้วครับ
ลาแล้วลาลาหิวแล้วพอเด็ดมาฮะ
พอได้อยู่ไปกินกันพอแล้วครับ
อะมื้อนี้
เอาไปหากินข้าวกินน้ำ
พ่อบอมพ่อสาร
ครับ
พ่อบานี่ครับผมมื้อนี้ไปไหนหาอยู่หากินมื้อนี้เฮาหมานบ่
ครับ
มันคือเขาเหรอครับ
มาแล้วครับผม
มาแล้วครับ
อ๋อมื้อนี้ทีมงานถิ่นฐานบ้านเกิดกะ
ครับ
สิหาอยู่กินง่ายแล้วเนาะยังก็กินสวย
เนี่ยครับ
กินสวยครับกินสวย
กินสวยเนาะพอเนาะโอ้นี่ก็ได้อีกโอ้โห เอาซ้ำนี่สวัสดีครับผม
นอนนี่กันไหน